สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ในส่วนของ ยังคง ติดตามในส่วนในเรื่องราวการแก้ไขราคามันตกต่ำของรัฐบาลนะครับซึ่งก็มีการประโคมข่าวต่อเนื่องนะครับของทางด้านฝั่งรัฐบาลในเรื่อง การออกมาตรการในการที่จะแก้ไขในเรื่องราคามันสำปะหลังตกต่ำนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้มีการออกไปโรดโชว์นะครับยังต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งส่งออกรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยและก็ของโลกนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากปัญหาในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ราคามันตกต่ำเพราะว่าประเทศจีนสั่งซื้อน้อยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับวันนี้ มีข่าวต่อเนื่องจากที่ทางรัฐบาลออกไปรถโชว์โดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลเดินหน้าสานต่อความร่วมมือขยายตลาดการค้าผลิตผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับผ่านการลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ณ นครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ก่อให้เกิดการซื้อขายสินค้ามันสำปะหลังกับผู้ประกอบการไทยเป็นจำนวนปริมาณ สี่แสนสี่หมื่น ตันนะครับรวมเป็นมูลค่า กว่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ขออภัยนะ ห้าพันสามร้อยสิบสี่จุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับซึ่งจะช่วยดูดซับหัวมันสดในประเทศไทยได้กว่า หนึ่งจุดหกแปด ล้านตันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการออกมายืนยันของรัฐมนตรีของโฆษกนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เร่งขายนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆภาคส่วนนะครับที่ เร่งในส่วนของการขยายตลาดนะครับ ทั้งนี้โดยคณะผู้แทนการค้าภาครัฐและภาคเอกชนของไทยนะครับได้เจรจาจับคู่ธุรกิจการค้า Business Matching นะครับ ระหว่างผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยกับผู้ประกอบการจีน ปรากฏว่าผล ประสบความสำเร็จนะครับได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการและผู้นำเข้าระดับท็อปในอุตสาหกรรมต่างๆของจีนที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนถึง ห้าสิบเอ็ด รายนะครับจากอุตสาหกรรมขั้นปลายที่มีศักยภาพทั้งเก่าและใหม่นะครับอาทิอุตสาหกรรม แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์นี่ก็คือเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นมันเส้นนะครับแอลกอฮอล์เป็นเรื่องมันเส้น แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะครับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์กับแอลกอฮอล์นี่คือ น่าจะ support ในส่วนของ มันเส้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหลักในรอบปีที่ผ่านมา ในปี หกเจ็ด นะครับ การส่งออกมันเส้นต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากจีนหันไปใช้ต้นทุนวัตถุดิบอื่นที่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมกาวแล้วก็อุตสาหกรรมกระดาษสองตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะครับ ก็เพราะฉะนั้นผลจากการที่ไปรถโชว์นะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับโดยเฉพาะได้รับความสนใจจากบริษัท New Hope Group ซึ่งถือเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีทุนจดทะเบียนสูงถึง สามจุดสี่ แสนล้านหยวน การเข้าร่วมกิจกรรมเจรจาและหารือได้สร้างโอกาสในการนำผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยไปใช้ในการผลิต อาหารสัตว์ในประเทศจีนมากยิ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการส่งเสริมการค้ามันสำปะหลังในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนในระยะยาวต่อไปนะครับก็เป็นการไปปิดในส่วนของ ช่องว่างปัญหาที่ผ่านมานะครับในเรื่องที่ จีนนำเข้ามันเส้นจากไทยน้อยนะครับ ถ้าดูสถิติการส่งออกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หกสิบห้า นะครับจะเห็นว่าราคามันนี่เคยร่วงไปต่ำสุดในช่วงปี หกสิบเอ็ด หกสิบสอง และก็ หกสิบสาม นะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังได้น้อยก่อนที่จะกระเตื้องกลับขึ้นมาตรงนี้ถือว่าเป็นวัฏจักรนะครับเพราะฉะนั้น เราปลูกมันสำปะหลังแล้วก็โรงแป้งแล้วก็ในส่วนของร้านที่ทำมันเส้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเน้นในเรื่อง การส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องการส่งออกก็น่าจะกระทบมาถึงในส่วนของ ราคามันสำปะหลังนะครับที่จะตกต่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสนใจแล้วก็พยายามที่จะ ติดตามแล้วก็แก้ไขนะครับในส่วนของปัญหาราคามันที่ตกต่ำอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็น ข้อมูลมาแชร์นะครับในส่วนของ ภาพรวมแนวโน้มราคา มันสำปะหลังที่ ตกต่ำนะครับ ก็เราส่งออกได้น้อยนะครับแล้วก็ รัฐบาลก็ มีแนวทางที่จะพยายามเข้ามาเจรจาแล้วก็ แก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับอุดช่องว่างตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้ราคามันกลับมา สูงได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการเจรจาการส่งออกก็เป็นการย้ำข่าวนะครับย้ำข่าวจากการที่ทางรัฐบาลได้จัดทำโรดแมปโชว์นะครับ ย้ำข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการนี้ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับในส่วนของตรงนี้ก็มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของ การขยายตลาดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ